เอาละครับ สวัสดีครับ LazyCUTx ครับ วันนี้นะครับก็จะพามาเชยชมนะครับ เจ้า Tiger Shark นะครับ F-20 นะครับ F20A ของสหรัฐอเมริกานะครับ เป็นพรีเมียม rank 8 คันแรกของเกมก็ว่าได้นะครับ มาพร้อมกับM9L เนาะ Sidewinder ที่เป็น All Aspect นะครับบรรทุกได้สูงสุดนะครับ 6 ลูกนะ หรือคุณจะเอา pylon ที่ติดM9L เนี้ยออกแล้วเปลี่ยนเป็น AM7F Sparrow ก็ได้นะครับ ก็แล้วแต่สะดวกแล้วแต่ภารกิจนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ โดยรวมแล้วนะครับ F-20 มันก็ยังเป็นแพลตฟอร์ม F5 นะครับ ด้วยที่มันเป็น F5 เนาะทุกคนก็รู้เนาะว่า มันคืออะไร F5 คือ fighter จ๋าๆเลยครับ เราจะไม่สามารถมันไม่เหมาะสำหรับเอาไปภารกิจ CAS ครับ ต่อให้มันมีอาวุธหรือระบบอำนวยการในการ CAS นะครับ แต่ด้วยที่ payload มันน้อยเนาะเราก็เลยไม่เหมาะกับการเอาไป CAS หรือการทิ้งระเบิดเนาะมันจะเป็น fighter แบบแท้ๆจ๋าๆเลยเนาะโดยที่มันอัปเกรดเครื่องยนต์ครับจาก F5 ธรรมดานะครับ เป็นเครื่องยนต์สำหรับ F18 นะครับ General Electric สักตัวหนึ่งผมจำไม่ได้นะ แล้วก็มาพร้อมกับเรดาร์กำลังสูงนะครับ AESA เนาะแบรนด์ J ถ้าจำไม่ผิดนะครับ เป็นเรดาร์ระบบปฏิบัติการแบบเดียวกับ F18A Hornet นะ ก็ตอนนี้ Hornet ยังไม่เข้าเกมนะครับ ก็เลยใช้เจ้านี้ไปก่อนเนาะสำหรับถ้าข้อมูลคลาดเคลื่อนยังไง แย้งก็ได้นะครับสำหรับเจ้า F-20 นะ เพราะว่าตอนนี้มันอยู่ในเซิร์ฟ test อยู่นะครับ อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงหรือการเพิ่มอาวุธขึ้นมานะครับ แต่ว่าโดยรวมแล้วมันก็ยังเป็น F5 อยู่ดีเนาะก็ปฏิเสธไม่ได้อย่างนั้น ถ้าถามว่าข้อดีข้อเสียนะสำหรับผมนะครับ F-20 Tiger Shark คันนี้นะครับ Shark Tiger Tiger Shark อ่ะ Tiger Shark นะครับคันนี้นะครับ ถ้าเป็นผู้เล่นที่เก่าเกมแล้วอ่ะ ซื้อมาเล่นได้โอเคเลย 12.0 กับ flare แค่ 45 ลูก แล้วก็อาวุธที่ธรรมดาธรรมดานะครับ ขึ้นไปเจอของ F16 เจอ Gripen อย่างเงี้ย ถ้าไหวจัดเลย 75 ดอลหรือถ้าไม่ไหวรอลดก็ได้นะครับ แต่ส่วนตัวผมมองว่าถ้าจะจัดราคาขนาดนี้นะ ผมว่าไปซื้อ F4S ตอนราคาลดดีกว่าเนาะเพราะว่า1เลย F4S อาวุธมันแน่นกว่าครับแล้ว rate มันน้อยกว่า มันแค่ 11.3 แล้วมันทำได้ทุกภารกิจนะครับสำหรับ F4S นะ ถ้าเทียบกันแล้วนะ ความคุ้มค่าแบบเงินบาทนะตัดกันเป็นแบบบาทบาทต่อบาทนะ ผมมองว่าF4S ยังคุ้มค่าที่จะซื้ออยู่ครับเนาะเพราะมันวิจัยถึง rank 8เหมือนกัน แล้วก็ผมว่าเวลานี้คงเมืองไม่มีเครื่องบิน rank 9มาให้วิจัยหรอกมั้งเออเราเลยยังไม่จำเป็นที่จะต้องซื้อพรีเมียม rank 8นะครับ หรือรอลดก่อนก็ได้นะ เอาที่สะดวกนะครับสำหรับผมตามนี้ ก็มาดูกันว่ารูปแบบการเล่นของเจ้า fighter Shark แต่ Tiger Shark ลำนี้ครับเป็นยังไงนะครับ ก็ด้วยที่ผมแบกM9L มาเท่านั้นนะ ก็จะเป็น fighter จ๋าๆแบบนี้เลยโอ้ S4 ยิง Phoenix ว่ะเหมือนเขาจะ buff นะ ใช่ไหมล่าสุดนะ อ่ะก็ด้วยที่เป็น M9L นะครับ ยิงได้ทุกมุมเป็น All Aspect Missile นะครับแล้วเรดาร์เรามี Pulse Stopper ที่เวลาแบบเราบินต่ำเรดาร์ก็ไม่โดน ground cluster jam นะครับ เราก็เห็นชัดแจ๋วเลยเนาะมาพร้อมกับไม่มี tac wide scan ฮะ มีแค่ ACM กับ Search นะครับSRC นะ ก็ประมาณนี้นะครับ เอาล่ะเราจะเข้าไประยะยิงนะครับ ก็ยิงหน้า 3 กิโล ยิงหลัง 6 กิโลนะครับ แล้วก็ตามที่ผมเคยสอนเอาไว้นะครับ missile นะครับ จะได้ผลดีที่สุดก็ต่อเมื่อคุณหาร 2 ระยะการล็อกของมันนะครับ ระยะการยิงของมัน แล้วคุณจะได้ระยะที่แท้จริงของมัน อย่างเช่นลำนี้ใช่ไหมยิงหลัง 6 ผมก็จะเข้าไปยิงสัก 3 หรือ 2 นะ ยิงหน้า 3 ผมก็อาจจะเข้าไปยิงสัก 1.5 อะไรประมาณนี้นะครับ แบบนี้นะครับ เห็นไหม ง่ายๆครับ M9L ก็ไม่ต้องอะไรมาก เปิดล็อกกดยิงแค่นั้นเลยเนาะ ก็ดูครับ เลี้ยวได้สูงสุด 14G เลยนะ ถ้าคุณอัพเต็มนะครับ คุณสามารถรับ overload แรง G ถึง 14 เลยนะ 14แล้วก็ปืนกลนะครับ 20 มม. เนาะ หน้าเครื่องเหมือน F5 ทุกอย่างนะครับ แล้วก็เพิ่มปีกความกว้างปีกมานิดนึงนะครับ เนี่ย missile มันก็ไม่ได้ดีขนาดนั้นเนาะ เพราะว่าด้วยที่มันเป็นยังเป็น M9L นะครับ นะ ก็เป็น Sidewinder L ที่ยังหิว flare อยู่และเลี้ยวแค่ 30G นะครับ ในขณะที่ ในศัตรูใน rate เนี้ยครับ คุณก็จะเจอ missile เรดาร์ที่เร็ว 5.8 มักบ้าง หรือจะเป็นพวกM9M ที่ไม่หิว flare นะ หรือจะเป็น Python AM3 อะไรแบบนี้นะครับ ก็มันจะมีปัญหาครับ เวลาคุณ flare น้อยเนาะ คุณต้องพี flare สู้แบบยับเลย นะครับ ประมาณนี้เห็นไหมผมก็ทำมุมเพิ่มในการยิงนะครับ missile เนาะเพื่อที่จะชดเชยแรงเลี้ยวตอนออกจาก pylon นะครับ มันจะได้ไม่เสียแรงเลี้ยวเยอะเกินไป แล้ว missile ผมไปไหนวะ โอเคเรียบร้อยหมามาก missile M9L นะครับ พยายามยิงตอนเขาเลี้ยวเสร็จๆใหม่ๆเขาจะเผลอ นะ ถ้าเขากด flare ปุ๊บ missile เราวิ่งใส่ flare เลยนะ missile ไปไหนวะน่ะ อ๋อโอเคมันจะไปดักหน้าตามโปรแกรมของมันนะ ตุ๊บ ตุ๊บไหม ไม่ทัน เราใช้เรดาร์ในการ ชี้นำ missile เราได้นะครับ แบบนี้เห็นไหม เห็นนะแต่ผมจะไม่ยิง 5 กิโลไกลเกิน จะเข้าไปยิงใกล้กว่านี้ครับ ใครอยู่ข้างหลัง ผมว่า 75 ดอลนี่มันราคาดุเกินไปนะสำหรับพรีเมียมที่อาวุธแค่เนี้ย จริงๆแบบถ้าอย่างน้อยแบบ M7 ติดได้สัก2ลูกเนี้ยไอ้4ลูกแบบเนี้ยแล้วก็ติด 9L ได้สัก4ลูกเนี้ยกำลังดีเลย เห็นไหมก็ประมาณนี้ครับ 20 มม. ก็สามารถเอาไปฟาร์ม light pillbox ได้นะครับ ถ้ามันมี light pillbox กับปืนกลคุณยิงเข้านะครับ แต่ว่าต้องโหลด armor target มานะ ถึงจะยิงเข้า เอาล่ะ ก็สำหรับ F-20 นะครับ ก็รอดูอีกทีหนึ่งตอนมันเข้าเกมจริงๆนะครับ ว่าจะมีการอัปเดตอาวุธเพิ่มขึ้นมาไหมนะครับ นะ หรือจะแค่นี้ผมว่าไม่คุ้มนะแล้วแต่เลย ก็อย่าให้ใครมาบังคับคุณได้เนาะ เอาเรดาร์ล็อก แล้วก็คุณก็จะได้เห็น ระบบ คาดเดาเป้า เขาเรียกว่าไงนะ การ lead indicator ครับนะเดี๋ยวคอยดูนะครับ เห็นไหมคุณจะเห็นเป้าปืนมันเปลี่ยนไปแล้ว ถ้าคุณเอาเป้าปืนทาบตรงนี้คุณถึงจะยิงโดนนะครับ เออ นั่นแหละ ก็ฝึกใช้กันห้อง top มีทุกลำนะ ไม่ต้องห่วง ละเจอกันครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ เป็นกำลังใจให้ผมนะครับ หรือสมัคร Membership หรือ Donate ทางช่องทางด้านล่างก็ได้นะครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ